เฮ้ยเฮ้ยไหนๆจาก EP ที่แล้ว ผมสมชายไข่เรืองแสงก็โดนเกรียนไว้อย่างเจ็บปวด รอบนี้แหละผมจะมาเกรียนคนกัน อย่าลืมกดไลค์กับสมชายด้วยนะครับ เราไปเกรียนคนหรือไปโกงคนในโลกออนไลน์กันเลย สมชายก็เลยทำการเกรียนคนจนได้เงินถึง 3,000 บวก สมชายก็ได้หัวเราะบอกว่าฮ่าฮ่ากูมีเงินเติมเกมแล้วว่าอ่ะพวกแกนี่มันโง่ยิ่งนัก ที่มาซื้อไอดีเกมข้าแต่ไม่ได้ไอดีเกมแถมกูจะได้ถึง 3,000 แบบฟรีๆไอ้พวกโง่ฮ่าฮ่าหลังจากนั้นเข้าสมเกรียนหรือสมไม่ใช่ดิสมชายได้ทำการเกรียนคน จนเขาเป็นรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านที่รวยที่สุดในประเทศไทย บอกเลยว่ารวยมากจากการโกงคนหรืออาชีพสุจริตสุดปัญญาอ่อนของเขา หลังจากผ่านไปไม่นานสมชายก็ได้ออกข่าวหน้าสามว่าประกาศจับเด็กนักโกงเงินระดับนานาชาติโกงเงินไป3 ปี ซ้อนได้เงินเข้าบัญชีธนาคารทั้งหมด 10 ล้านบาท ข่าวดังทั่วประเทศทำให้ได้มีคนที่เคยโดนสมกีชายออกมาเพื่อกระทืบ เฮ้ยไอสัตว์โกงตังกูเหรอไปตายซะไอ้พวกแดกสมไอ้โง่เอ้ย สมชายคิดว่าเฟี้ยว
ผมขอโทษพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมขอโทษครับพี่